ก็ขอสวัสดีครับทุกท่าน ผมอยู่ที่ มวยไทยจิมครับ อยู่ที่นี่ครับ Fitfac มวยไทยครับ Gonna show you how to learn มวยไทย พี่ทางด้านนี้นี่คือเขาทำอะไรกันนะพี่
เป็นการ firming ครับกระชับกล้ามเนื้อ
อ๋อ นี่กระชับกล้ามเนื้อเขาเรียก firming
ใช่ครับ firming ครับ
โอเค แล้วทางด้านนี้ล่ะครับ
ทางด้านนี้เป็นการ
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
warm up
โอเค Warm up, warm up over there and firming over there. ก็ถ้าสนใจอยู่ที่ฮักมอชั้น 3 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับ You can contact them directly. มีพวกเบอร์ติดต่อไหมพี่
อยู่นี่ครับเบอร์ติดต่อเบอร์นี้เลย
อ๋อนี่เลยครับ
ใช่ครับ
Fitfac มวยไทย
ฟิตแฟคครับมวยไทยครับ
โอเค นี่ครับตามนี้เลย เราก็มาดู บรรยากาศรอบๆครับ ไม่มีอะไรมาก แต่อยากดูตอนเตะมากเลย
เพราะว่ามันเป็นรอบๆวนไปพอดีอะ
โอ้มีฝรั่งเรียนด้วยครับ มีฝรั่งเรียนด้วยเหรอ อ๋อ They also have a foreigner customer. แบบนี้ผมไม่ได้รบกวนอะไรเขาหรอกเนาะ ไม่ครับ ไม่นะ แนะนำว่าที่นี่ที่ไหนอะไรเงี้ยพี่
ก็ที่นี่นะครับคือ ฟิกแฟกนะครับโรงเรียนสอนมวยไทยนะครับ แบบผสมผสานนะครับผม ก็อยู่ที่ตึกฮักมอชั้น3นะครับ คือตอนนี้เราเปิดทำการทุกวันนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่9:30จนถึง3 ทุ่มครึ่งนะครับ ผมเชิญ ทุกท่านที่สนใจนะครับ มาใช้บริการฟิกแฟกของเราได้นะครับผม เรามีโปรโมชั่นดีๆรอท่านอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วจะติดต่อพี่ทางไหนสะดวกสุดพี่ ถ้าเขาสนใจ
ถ้าสนใจเรามีเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวขอ
มี Facebook ไหม มีอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ เอาพวกเฟซบุ๊กอะไรให้พี่เขาหน่อย เกี่ยวกับการติดต่อของเรา
เขาจะได้มาถูก
เฟซบุ๊กแบบไหน
เผื่อบางคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยโทรกันแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> เป็นพวก
เว็บไซต์ครับ
นี่เป็นเว็บไซต์โอเคนี่นะครับเว็บไซต์ตามนี้เลย
ครับผม ครับผม
แล้วติดต่อได้ทางไหนอีกนี่เป็นเบอร์
ครับผม ครับผม
โอเคครับ ฝากไว้ด้วยพี่
ครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก ครับ
Fitfac Thailand โอเค
พี่ Thailand ขอบคุณมากครับครับครับ
ขอบคุณครับ